สวัสดีครับตินะครับ จะมาเล่าเรื่องราวของ Strange Academy ให้ผู้ชมฟังกันนะครับ เนื่องจากทาง The Cosmic Circus เคยบอกว่าทาง Marvel Studios กำลังพัฒนาโครงการนี้ เพื่อฉายทางช่อง Disney Plus โดยสถาบันแห่งนี้เกิดขึ้นหลังจากการรุกรานของพวก Empiricool กองทัพหุ่นยนต์และสัตว์ร้ายจากต่างมิติ ที่ต้องการล้างบางเวทมนต์บนโลก จนผู้ใช้ไสยเวทเกือบจะสูญสิ้น ดร. Strange จึงก่อตั้งมันขึ้นมา เพื่อฝึกฝนพ่อมดแม่มดรุ่นเยาว์จากทั่วทุกมุมโลก รวมถึงสิ่งมีชีวิตจากหลายมิติ ให้ใช้คาถาอาคม และสิ่งประดิษฐ์ที่เกี่ยวกับเวทมนต์ได้ พื้นที่ของสถาบันถูกใช้เป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์สำหรับผู้ใช้เวทมนต์มาตั้งแต่ยุคก่อนประวัติศาสตร์ โดยตัวอาคารสร้างขึ้นในช่วงทศวรรษปี 1800 ที่นี่มีอาจารย์หลายคนคอยช่วยเหลือนักเรียน ให้พัฒนาความสามารถของตนเอง ซึ่งในระหว่างอยู่ที่นั่น นักเรียนจะใช้เวทมนต์ได้อย่างอิสระ โดยไม่ต้องกังวลเกี่ยวกับการร่ายคาถา เนื่องจากหมอแปลกได้ทำข้อตกลงกับฮอกกอตสิ่งมีชีวิตลึกลับเก่าแก่ ที่ทรงพลังอย่างยิ่ง และหน่วยงานเวทมนต์รับรองว่า สถาบันแห่งนี้จะใช้เวทมนต์ได้ไม่จำกัดตราบใดที่นักเรียนถูกฝึกฝนมาเป็นอย่างดี เพื่อเผชิญกับปัญหาในอนาคต โดยอาจารย์ในสถาบันได้แก่ The Ancient One สอนวิชา Advanced Astral Projection หรือการถอดกายทิพย์ขั้นสูง เพื่อเดินทางข้ามระหว่างมิติและเวลา โดยผู้เรียนต้องผ่านวิชา Astral Projection ขั้นพื้นฐานมาก่อน เขาจะสอนวิชา History of Mystical Objects หรือวิชาประวัติศาสตร์ของวัตถุลี้ลับ เช่นไม้กายสิทธิ์ของวอร์ทุม กล่องเครื่องมือของคาดาวาส รวมถึงการทำงานของสิ่งประดิษฐ์เวทมนต์ 423 ชิ้น จาก 27 มิติที่ใกล้เคียงที่สุด และสอนวิชา Parallel Realms หรือมิติคู่ขนานด้วย Scarlet Witch สอนวิชา Elements of Chaos Magic หรือเวทมนต์แห่งความโกลาหล เนื่องจากวันด้าคือผู้ช่ำชองเวทมนต์สายนี้มากที่สุด เธอยังสอนวิชา Perception Reality หรือการหยั่งรู้ความเป็นจริง และวิชา Ghost Whispering หรือวิชาพรายกระซิบทำให้เห็นและติดต่อกับวิญญาณได้ อากาตาฮาร์กเนสสอนวิชา Infiltrating Magically Secure Locations หรือการผ่านทะลุเข้าไป ในสถานที่ซึ่งมีการรักษาความปลอดภัยด้วยเวทมนต์ เธอยังสอนวิชา Spells and Summons หรือคาถากับการอัญเชิญด้วย แมนติงสอนวิชา Magical Plants and the Care Thereof หรือพืชวิเศษกับการดูแลรักษา รินทา สอนวิชาคณิตศาสตร์ เกี่ยวกับหลักการพื้นฐานของพีชคณิต และเรขาคณิต เพื่อสร้างสิ่งจำแลงอันลึกลับ ช่องว่างซึ่งถูกแทนที่ด้วยเวทมนต์ ตามสัดส่วนการบีบอัดมวลจริง วิถีแห่งบุญบารมี การเสื่อมถอยของความน่าเชื่อถือ และเรื่องอื่นที่เกี่ยวข้อง นิโคมิโนรุ สอนวิชา Creative Spell Casting หรือการร่ายคาถาอย่างสร้างสรรค์ เรียนรู้การใช้คำพูดที่เป็นเอกลักษณ์ของตัวเอง เพื่อสร้างคาถาเฉพาะตัว ผู้เรียนต้องผ่านวิชา Inferno มาก่อน ซึ่งสอนโดย Magik กับ Daimon Hellstrom เป็นวิชาศึกษาสถานที่ในนรกหลายแห่งที่เข้าถึงได้จากโลก นิโคมิโนรุและ Magik ยังสอนวิชาป้องกันตัวจากพวกแวมไพร์ โดยมีเบรดเป็นวิทยากรรับเชิญด้วย แมจิกกับวองสอนวิชา Mystical Defense หรือวิชาป้องกันอาคม วองกับ The Mindful One สอนวิชา Sanctum Economics หรือเศรษฐศาสตร์อาสม เรียนรู้วิธีป้องกันและดูแลอาสม รวมถึงชีวิตในนั้น โดยเชฟ Mindful One จะมอบสูตรอาหารที่ง่ายต่อการเรียนรู้ เพื่อฟื้นฟูทักษะเวทมนต์และวิธีปรับสมดุลรายรับรายจ่ายด้วย ดรวูดูสอนวิชา Introduction to the Undead หรือความรู้เบื้องต้นเกี่ยวกับ Undead โดยเฉพาะพวกซอมบี้ เขายังสอนวิชา Le Français du Loup-garou หรือมนุษย์หมาป่าจากฝรั่งเศส กับวิชา Vampiric Romanian หรือผีดูดเลือดจากโรมาเนีย และวิชา Time Travel หรือการท่องเวลา Dead Girl สอนวิชา Necromance Languages หรือภาษาผี แต่ผู้เรียนต้องผ่านวิชา Ghost Whispering 101 Vampiric Romanian 101 และ Le Français du Loup-garou 101 มาก่อน Night Walker สอนวิชา Nocturnal Architecture หรือสถาปัตยกรรมของสิ่งที่ออกหากินเวลาค่ำคืน เซลมาสแตนตันสอนวิชา Anatomy หรือกายวิภาคศาสตร์ ศึกษาและวิเคราะห์ร่างกายของสัตว์ ตั้งแต่ที่มีอยู่บนโลก ไปจนถึงกาแล็กซีอันไกลโพ้น และในมิติที่อยู่นอกเหนือความเป็นจริง เธอยังสอนวิชา Interdimensional Geography หรือภูมิศาสตร์ระหว่างมิติด้วย Shaman สอนวิชา Pre-Med Interspiritual Studies หรือเตรียมแพทย์ร่วมจิตวิญญาณวิทยา คือการเรียนรู้วิธีรักษาด้วยวิถีทางจิตวิญญาณ และพูดคุยกับผู้ป่วยที่เสียชีวิตแล้วซิสเตอร์แซร่าแห่งสุสานอันศักดิ์สิทธิ์สอนวิชา World and Heavenly History อยู่ในหมวดวิชาสังคมศึกษา1หน่วยกิต ศึกษาอารยธรรมโลกโบราณ ทั้งแอตแลนติส เลเมเรีย แอตทิแลน เมโสโปเตเมีย หุบเขาแห่งแม่น้ำไนล์ซินทุ แยงซีเกียง แม่น้ำเหลือง และยุคหลังคลาสสิก อารยธรรมเซเลสเชียลหลังวันที่ 6 ก่อนการกบฏผ่านสมดุล Post Diluvian และการพิจารณาผลกระทบของ Black Legion ต่อทฤษฎีประวัติศาสตร์ของผู้ยิ่งใหญ่ เซนยอร์มาคิโก สอนวิชา AP Microeconomics อยู่ในหมวดวิชาสังคมศึกษา1หน่วยกิต เทียบเท่าหลักสูตรวิทยาลัยระดับเบื้องต้น ทางเศรษฐศาสตร์จุลภาค นักเรียนจะได้เรียนรู้ถึงแนวคิดของผู้ผลิต ในการตัดสินใจทางเศรษฐกิจรายบุคคล และทำความรู้จักกับอำนาจกับหลักการ ที่มีอิทธิพลต่อพฤติกรรมของพวกเขา เช่นตลาด นโยบาย โชคร้าย ความขาดแคลน ต้นทุน ผลประโยชน์ การวิเคราะห์ส่วนต่าง และคาถา โค้ชเทเลอร์สอนวิชาจิม หรือพละ เพราะเวทมนต์ที่แข็งแกร่งจำเป็นต้องมีร่างกายที่แข็งแรง โค้ชเทเลอร์จะสอนวิธีเพาะกาย และการใช้อุปกรณ์เวทมนต์ใหม่ โดยตัวละครอาจารย์ที่เคยถูกนำมาสร้างเป็นภาพยนตร์ ซีรีส์ หรือแอนิเมชันของ Marvel มาบ้างแล้วได้แก่ อิลิยาน่า ลัสปูติน่า หรือแมจิกจากหนังเรื่อง The New Mutant Daimon Hellstrom จากซีรีส์เรื่อง Hellstrom นิโคมิโนรุ หรือ Sister Grimm จากซีรีส์เรื่อง Runaways ทั้ง2ซีซั่น กับในแอนิเมชันเรื่อง Friendly Neighborhood Spider-Man และ Shaman จากทีม Alpha Flight ในแอนิเมชันเรื่อง X-Men ซึ่งมีข่าวลือว่าเรื่องราวของทีมนี้กำลังถูกพัฒนาอยู่ ผมเคยทำประวัติไปแล้ว ใครอยากรู้ ผมได้ให้ลิงก์ไว้ที่ช่อง description แล้วนะครับ ส่วนตัวละครอาจารย์ใน comics ที่ยังไม่เคยถูกนำมาสร้างเป็นหนังหรือซีรีส์ได้แก่ ดร.วูดูหรือเจริโค ดรัม พี่ชายฝาแฝดของแดเนียล ดรัม ผู้เฝ้าอาสมแห่งลอนดอน ซึ่งเคยถูกไคซิเลียสฆ่าตายในหนังหมอแปลกภาคแรก ใน comics เขาเคยปฏิเสธประเพณีลี้ลับของหมู่บ้านในประเทศเฮติ เนื่องจากเขาเป็นนักวิชาการที่มีชื่อเสียงในสหรัฐ แต่เปลี่ยนใจเมื่อแดเนียล ดรัมตาย เพื่อสืบทอดมรดกกับความรับผิดชอบของน้องชาย และฝึกฝนวิชาวูดูไว้ปกป้องผู้บริสุทธิ์ Dead Girl เธอเคยเป็นนักแสดงที่มีนามสกุลว่ามูนบีม แต่ถูกคนรักฆ่าตายในขณะที่เธอพักอยู่กับเขาในโรงแรมทำให้พลังกลายพันธุ์ของเธอตื่นขึ้น เธอเปลี่ยนมือเป็นกรงเล็บ ฟื้นฟูร่างกายใหม่ แม้จะเหลือแค่โครงกระดูก ควบคุมอวัยวะที่ถูกตัดออกจากร่างกาย อยู่ในสภาวะที่เป็นพิษได้ โดยไม่เป็นอะไร สื่อสารทางกระแสจิตกับเซลล์ แบคทีเรีย หรือเนื้อเยื่อที่ตายแล้ว พูดคุยกับวิญญาณ ชุบชีวิตซากศพ หรือคนที่เพิ่งเสียชีวิตขึ้นมาชั่วคราว เห็นภาพในอดีตของคนตาย เดินทะลุกำแพง และบนอากาศได้ หลังจากแก้แค้นสำเร็จ หมอแปลกชวนเธอมาปราบ Pitiful One ไวรัสที่ปลุกศพขึ้นมาเป็นทาส รวมถึงซูเปอร์ฮีโร่ที่ตายไปแล้วได้ เซลมาสแตนตัน เธอเคยเป็นบรรณารักษ์ในย่านบรอนซ์ เมืองนิวยอร์ก หลังจากที่เธอเกิดผื่น ฟันและดวงตาที่โตขึ้นเกินกว่าปกติ เพื่อนของเธอจึงแนะนำให้ไปขอความช่วยเหลือจากหมอแปลก จนพบว่ามันเป็น Mind Maggots ปรสิตลึกลับข้ามมิติ ที่กินพลังงานจิตของร่างเซลมา เมื่อรักษาเธอได้แล้ว หมอแปลกเลยเสนอให้เธอมาเป็นบรรณารักษ์ของเขา และได้เรียนรู้คาถามากมาย โดยตัวละครนี้มีข่าวว่าจะอยู่ในซีรีส์ Iron Heart ด้วย Night Walker หรือ Rick Sheridan เขาเป็นนักศึกษาใน Metropolitan University หลังจากที่เขาฝันเห็น Night Walker ผู้พิทักษ์มิติ Mindscape ซึ่งอยู่ระหว่างมิติแห่งดวงดาวกับมิติแห่งความฝัน ริกก็ดึง Imaginator ตาสัญลักษณ์ของมันออก ส่งผลให้เกิดการผูกมัดทั้งสองเข้าไว้ด้วยกัน เขามีความแข็งแกร่งเหนือมนุษย์ ทนทานต่อการโจมตีเป็นเลิศ ลอยอยู่ในอากาศ และมีพลัง Warp Gaze ที่เปลี่ยนรูปร่างวัตถุ ซึ่งเขาจ้องได้ดังใจนึก The Mindful One เป็น Mindless One ตนหนึ่ง ที่เคยเป็นผู้รับใช้ของเซอร์ไอแซคนิวตันใน Marvel Comics เมื่อหมอแปลกเจอเขาจึงชวนมาอยู่ในหอพักของ Strange Academy และกลายเป็นพ่อครัวประจำสถาบัน เขามีความแข็งแกร่งเหนือมนุษย์ทั่วไป และยิงลำแสง Optic Blast เหมือนไซคลอปส์ได้ซิสเตอร์ซาร่าเมื่อตอนเป็นเด็ก เธอถูกทิ้งให้อยู่ในความดูแลของเหล่าซิสเตอร์แห่งสุสานศักดิ์สิทธิ์ ซึ่งเป็นกลุ่มแม่ชีที่ได้รับการฝึกฝนให้เป็นทหารของพระเจ้าทำให้เธอได้เรียนรู้พลังของครอบครัว ทั้งการเปิดประตูมิติไปสู่สวรรค์ teleport ตัวเอง และส่งผู้อื่นไปที่นั่นได้ ฝึกฝนการพูดหลายภาษา เรียนวิชาดาบ และต้องศึกษาประวัติศาสตร์ของ Ghost Rider ทำให้เธอเคยช่วย Ghost Rider หรือ Johnny Blaze หยุดวายร้ายไว้ได้เซนโยมาคิโกเพื่อนร่วมงานด้านเวทมนต์ของทีม Heroes for Hire เขามีความรู้ทางไสยเวทในระดับท้องถิ่นมากมายทำให้ลุคเคจกับ Iron Fist มักจะไปหาเขาในร้านอุปกรณ์เวทมนต์และแคนนา เธอเป็นเอเลี่ยนสายพันธุ์หนึ่ง พ่อของเธอเป็นผู้วิเศษ ส่วนแม่ของเธอเป็นนักวิทยาศาสตร์ เคยออกเดทกับชาวสครัลอยู่ช่วงหนึ่ง ด้วยความอยากเป็นนักโบราณคดี เลยเดินทางรอบจักรวาล เพื่อค้นหาวัตถุโบราณ ขณะที่เธอสำรวจถ้ำยุคก่อนประวัติศาสตร์ บนดาวกรินดา เพื่อค้นหาดวงตาแห่งบาสฟอรัสทำให้เธอถูกจับขังไว้ในห้องเดียวกับหมอแปลก แต่เขาหาทางหนีและขโมยดวงตาแห่งบาสฟอรัสออกมาได้ เธอจึงชวนหมอแปลกขึ้นยานกลับไปที่โลก เธอผสมผสานความรู้ด้านเวทมนต์กับวิทยาศาสตร์ จากพ่อแม่ของเธอ เพื่อสร้างอุปกรณ์ทันสมัยที่ร่ายคาถาได้ เมื่อเธอกลายเป็นส่วนหนึ่งของ Strange Academy เธอจึงทำหน้าที่นำนักเรียนไปยังดวงดาวอื่น ส่วนวิทยากรรับเชิญได้แก่ เบรด เคลียร์ วูฟเวอรีน และกูชาร่า หรือสปิริตไรเดอร์ หญิงชาวอินเดียแดงเผ่าอาปาเช่ ที่อยู่ในช่วงกลางทศวรรษปี 1800 พ่อแม่ของเธอถูกสังหาร ระหว่างที่ชนเผ่าของเธอ ถูกโจมตีโดยกองทัพสหรัฐ เธอจึงอธิษฐานต่อเทพเจ้าของเธอ จนถูกวิญญาณแห่งการแก้แค้นเข้าสิงทำให้เธอควบคุมไฟและบินได้ ผมว่าถ้าเรื่องนี้ถูกทำเป็นซีรีส์ฉบับคนแสดง คงต้องรอหลังหนัง Avengers Secret War เข้าฉายนะครับ เพื่อให้วันด้ากลับมาก่อน และถ้าเกิดขึ้นจริง หมอแปลกไม่น่าตายใน Secret Wars นะครับ ไม่งั้นคงใช้ชื่อว่า Strange Academy ไม่ได้ และชื่อ Wong Academy ไม่น่าจะเรียกคนดูได้เยอะกว่านะครับ ผมว่าซีรีส์อากาตาน่าจะเป็นการปูทางมาหาเรื่องนี้โดยตรงเลย เนื่องจากในเรื่องมีแม่มดหลายคน หวังว่าจะไม่ตายกันหมดนะครับ ไม่แน่นะครับ โลกิกับซิลวี่อาจได้มาเป็นอาจารย์ในเรื่องนี้ด้วยก็ได้เดาว่าโลกิน่าจะได้สอนคาถาสร้างภาพลวงตา หรือวิชาฟิสิกส์ ส่วนซิลวี่สอนคาถาควบคุมจิตใจ ถ้าเกิดขึ้นจริง ผมว่าเรื่อง Strange Academy น่าจะได้รับความนิยม ไม่แพ้แฮร์รี่พอตเตอร์นะครับ เพราะอาจารย์แต่ละคนเป็นที่รู้จักกันดีในหมู่ผู้ชมอยู่แล้ว ยิ่งเปลี่ยนบรรยากาศจากซูเปอร์ฮีโร่มาเป็นครูสอนนักเรียน ยิ่งน่าดูเข้าไปใหญ่ หากทำลงรายการ Marvel Spotlight ด้วย คงมีหลายซีซั่นเลยนะครับ ส่วนตัวละครนักเรียนใน comics ได้แก่ เอลวี่โบสัน ลูกชายของโบล ผู้พิทักษ์วังชาวแอสการ์เดียน กับแม่มดเอนแชนเทรส เขามาเรียนที่นี่พร้อมกับน้องชายฝาแฝดชื่อไอริกโบสัน และมี roommate ชื่อแคลวินมอส ผู้เคยถูกเลี้ยงดูในบ้านอุปถัมภ์ที่ย่ำแย่มาก่อนทำให้เขามีปมด้อย และแอบศึกษามนต์ดำในสถาบัน จนเกิดปัญหาขึ้นมา ส่วนไอริกโบสัน เป็น roommate กับดอเอลดอมมามู ซึ่งตอนแรกเขาเป็นแค่เด็กผู้ชายธรรมดา แต่ป่วยเป็นเนื้องอกในสมองที่รักษาไม่ได้ จนแม่ของเขาไปขอร้องดอมมามู ซึ่งรักษาเขาด้วยการใส่ส่วนหนึ่งของมัน เข้าไปในตัวเขา กัสเล็กเป็นเด็กยักษ์น้ำแข็งที่เข้าเรียน Strange Academy ตามคำแนะนำของโลกิ เดซี่มีฉายาว่าดิสแปร์ลูกสาวของปีศาจชื่อซิม ในมิติลิมโบ มี roommate ชื่อโซอี้ลาโว ซึ่งมีเชื้อสายของมารีลาโว ผู้วิเศษที่มีฉายาว่าราชินีวูดู แห่งนิวออร์ลีนส์ ฮาวีซึ่งสนิทกับไฮดี้ เพราะทั้งคู่ชอบเล่นเกมด้วยกัน เอบากินเตโร ชาวเม็กซิกานา เธอเป็นลูกพี่ลูกน้องของอุมเบโตโลเปส หรือเรปทิล ศึกษาเวทมนต์ด้วยตัวเอง จนเชี่ยวชาญพลังในการเปิดประตูมิติ และสร้างระเบิดพลังงาน เมื่อเข้าเรียนที่นี่ทำให้เธอได้รู้จักกับเพื่อนร่วมชาติอย่างเคมันอากิลา เขาสำแดงพลังครั้งแรกเมื่ออายุประมาณ 5 ขวบ หลังจากปลุกพ่อแม่ด้วยร่างแปลงสัตว์ตอนที่เขาละเมอ เนื่องจากเขาเป็นนาอวน หรือมนุษย์ที่แปลงร่างเป็นสัตว์ได้ ตามตำนานพื้นบ้านของชาวเม็กซิกาโน เขามี roommate ชื่อโทสลูกชายของมอสซี่เผ่าพันธุ์เดียวกับแมนติง กับบายเตอร์ราชินีนักรบคริสตัลที่อยู่ในเวียเวิลด์ซึ่งเป็นแฟนกับเชลลี่มูนเพโดลูกของแฟรี่ที่ตกหลุมรักชายจากบรุกลิน แต่เมื่อสภานางฟ้ารู้เรื่องนี้ จึงสั่งแม่ของเธอให้เลิกกับเขาทำให้เชลลี่โตขึ้นมาโดยไม่มีพ่อ เธอเป็น roommate กับเอมิลี่ไบรท์ซึ่งเกิดในเมืองแคนซัส เธอมีพรสวรรค์ในการใช้เวทมนต์โดยไม่ต้องร่ายคาถา วันหนึ่งเพื่อนของเธอถูกรถชน จนได้รับบาดเจ็บสาหัส แต่เธอกลับรักษาเพื่อนให้หายได้ เธอจึงเขียนจดหมายไปปรึกษาหมอแปลก เมื่อเธอได้เรียนที่นี่ เธอได้รับคำชมอย่างสูง จากวันด้าตั้งแต่วันแรก เธอเคยทำความดีไว้มากมาย อย่างการฟื้นคืนชีพให้ดอเอลดอมมามู แต่สุดท้ายเธอหันเข้าสู่ด้านมืด เพราะไปเข้าข้างแควินมอส จนเรื่องราวบานปลายทำให้เธอกับไฮดี้ต้องออกจากที่นี่ และเธอยังเผลอฆ่าไอริกโบสัน แฟนของเธอเองด้วย ปัจจุบันไม่มีใครรู้ว่าเธออยู่ที่ไหน เพราะเธอเปิดประตูมิติหนีไป ส่วนอากาตาฮาร์กเนสซึ่งตอนแรกเสียสละตัวเอง เป็นส่วนหนึ่งในการแก้ปัญหาที่เกิดขึ้น แต่ความจริง เธอกลับมาเป็นสาวอีกครั้ง เลยปิดบังเรื่องนี้ไว้ เนื่องจากทุกคนเข้าใจว่าเธอตายไปแล้ว แต่ผมเชื่อว่าถ้าเรื่องนี้ถูกทำเป็นฉบับคนแสดง น่าจะมีการเปลี่ยนแปลงตัวละครนักเรียน ในชั้นเรียนบางคนนะครับ เช่นให้คิดโลกิกับวิกแคนเข้ามาเรียนแทน ก็มีเท่านี้แหละครับ ส่วนใครอยากฟังประวัติของทีมอื่นอีก ผมได้ให้ลิงก์ไว้ที่ช่อง description แล้วนะครับ สวัสดีครับ